เฮ้ย เฮ้ย หนีหมดเลย เฮ้ยคิว
หนีหนีน้องภพจะหนีไปทางนู้นเหรอหุ้ยหุ้ยหุ้ย
มาแล้วกู เฮ้ย ตุ๊กแกนี่มาเอาเฮ้ยหายไปไหนหมดนะเฮ้ย เฮ้ยตอนนี้เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย โอ้
ที่ไหนอ่ะ ผีทำเราหลงหมดเลยไม่รู้เหมือนกันอยู่ตรงไหนเนี่ย
ตอนนี้พวกเจ้าอยู่ในป่าฮาโลวีน พวกเจ้าอยากจะออกไปจากป่านี้กันไหม
อยากสิ พบหนูจะแย่งแล้วใช่ไหม
พวกเจ้ามีภารกิจที่จะต้องทำไปตามหาน้ำตาลแผ่นให้ครบ4แผ่นแล้วแกะให้ผ่าน ถ้าพวกเจ้าแกะผ่านเจ้าจะกลับบ้านได้แต่ถ้าไม่ผ่านเจ้าก็จะตายกลายเป็นผีอยู่ในป่านี่แหละ
โอ้เฮ้ยเฮ้ยแล้วเราจะทำกันได้หรือเปล่าเนี่ยฮะเออ
สี่อันแล้วจะไปหาตรงไหนอ่ะ
เฮ้ย อยู่ในป่าเฮ้ยน้องพบเจอแล้วเหรอเฮ้ย
Huh?
อะไรข้างหลังป๊าป๊าเนี่ยนี่ป๊าป๊าจับไม่ถึง เฮ้ย
โห
นี่ไงมันเป็นอย่างนี้นี่เอง
เจอ 2อันแล้วเหรอ โอ้ยเฮ้ยได้รูปดาวกับรูปวงกลมงั้นก็ต้องเหลืออีก2อันนะสิ
ความหวังเราใกล้มาแล้ว
ไปดูที่อยู่ตรงไหน
ฮะ
ฮะ
โอ้ย
โอ้โห
โอ้ยตรงไหนอะ
โอ้โห
โอ้ย เฮ้ย ไม่คงไม่มีผี ฮาโลวีน ไปทางไหนต่อ ไปทางไหนอ่ะ ไม่มีละ
ไปแล้วไปแล้ว อุ้ย
เฮ้แต่ พวกเจ้า อย่าเพิ่งดีใจไป เจอน้ำตาลครบ4แผ่นพวกเจ้าอย่าลืมสิพวกเจ้ามีภารกิจอะไร ไม่ได้ให้กินให้แกะถ้าแตกเท่ากับตาย พวกเจ้ามีเวลา5 นาที ในการแกะน้ำตาลให้ผ่านถ้าเกิดแตก ตาย จับเวลา3 2 1เริ่มได้ จะกินเหรอลูก จะกินใช่ไหม ใช่ไหม <laughs> มันเหนียวกินไม่ได้ ไอ้คนแกะแกะไปไอ้คนกินก็แงบแงบแงบไป <laughs> ไอ้กินก็กินช่วยกันกินกินอย่าให้แตกนะ ถ้าแตกแล้วก็ต้องตายเป็นผีเหมือนอย่างที่พวกเจ้าไปเจอมาเมื่อกี้เนี่ย เจ้า ทำน้ำตาลแตก
ตรงไหนเอ้า ไม่แตกเลยเจ้านี่
ยังไม่แตกยังไม่แตกแฮ่ น้องภพมันกินได้ใช่ไหมเนี่ย
อ้าว
กินได้ใช่ปะ
ได้ดิ
อ๋อเหรอ หู หู โอ้โหอร่อยไหมครับ อร่อยไหมน้ำตาลอะเคี้ยวกรอบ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 โอ้โหอร่อยไหม อร่อยอร่อย โอ้
ว้าว
อุ้ย
อุ้ย
อุ้ยอุ้ย อุ้ย
อุ้ยพี่ธัญญาอุ้ยเกือบไปแล้วไหมล่ะ
ตกใจหมดเลย นึกว่าจะกลายเป็นผีเฝ้าป่าซะแล้วอะ <laughs> แค่หน้าเธอก็เป็นผีแล้วล่ะ เฮ้ย <laughs> พวกเจ้าที่เหลือต้องแกะน้ำตาลให้ผ่านนะ เฮ้
โอ้ได้หนึ่งกลมแล้ว
อุ้ยไหนไหนไหน
สามเหลี่ยมยังอยู่ครบ
อุ้ย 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 อุ้ยโอ้ความภูมิใจอันนี้ได้แล้วกลับบ้านได้แล้ว ไกลเวลาจะหมดแล้วนะพวกเจ้า เฮ้ย โอ้โห สวยมากเลย เฮ้ย โอ้โห อ้าวเฮ้ย หุย โอ้โห พวกเจ้าแกะน้ำตาลนี่สวยมากๆเลยอะโอ้โห พวกเจ้ากลับบ้านได้ ฮ่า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  ส่วนเจ้า เป็นผีอยู่กับข้าที่นี่ฮ่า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  เจ้าต้องมาอยู่กับข้าแล้วมาเป็นเพื่อนข้าเลย